สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นทำเนื้อผัดใบโหระพาค่ะ ก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ วัตถุดิบก็มีไม่มากค่ะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะเนื้อเราก็เลือกตามส่วนที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่ปุ่นเลือกมาส่วนเนื้อลูกพร้าวค่ะ ค่ะก็จะมีกระเทียม พริกขี้หนูหรือว่าพริกแดงจินดานะคะ แล้วก็โหระพาค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราตำเอาไว้ค่ะตำหยาบๆนะคะ ผัดหอมแล้วใส่เนื้อลงไปค่ะ เนื้อเริ่มสุกแล้วก็ปรุงรสนะคะ เราจะไม่ผัดให้นานเกินไปค่ะเนื้อจะเหนียวค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เล็กน้อย ซอสฝาเขียวค่ะ ถึงจะใส่ซอสผัดไปนิดนึงนะคะ จะผัดไฟแรงเลยค่ะ ผัดเนื้อให้พอสุกนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ใบโหระพาสลบแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ โรยพริกไทยสักนิดนะคะ ค่ะเพื่อนจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เพิ่มรสพริกลงได้ตามความชอบเลยนะคะ ถ้าต้องการในสีสันสวยงามก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปสักนิดค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ ก็เป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยไม่ผิดหวังเลยเหมือนกันค่ะ ค่ะวันนี้ปุณลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องครัวคุณปุ่นด้วยนะคะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ